มีคำกล่าวนะครับว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจครับ มาในวันนี้เทคโนโลยีจะช่วยให้ดวงตานั้นบอกอะไรเราได้มากขึ้นนะครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้มีการทดสอบใช้ AI จำลองภาพสามมิติจากภาพสะท้อนของดวงตา แน่นอนนะครับอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบคดีต่างๆ ได้ในอนาคตครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ประสบความสำเร็จในการจำลองภาพสะท้อน3มิติ จากภาพสะท้อนในดวงตาของมนุษย์ ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Neural Radiance Fields ซึ่งเป็นโครงข่ายประสาทปัญญาประดิษฐ์ที่มีความสามารถในการสร้างภาพ3มิติขึ้นมาจากภาพ 2 มิติครับ โดยทีมนักวิทยาศาสตร์จะใช้กระบวนการซูมเข้าไปภายในภาพสะท้อนในดวงตาของตัวอย่าง ซึ่งเป็นภาพนิ่ง และจะต้องเป็นภาพที่มีความละเอียดสูง เพื่อลดการแตกของพิกเซลหลังการซูมครับ หลังจากนั้นก็จะใช้การพลิกภาพ ลบรายละเอียดอื่น ๆ ที่บิดเบี้ยว เนื่องจากความโค้งของดวงตามนุษย์ออกไปจากภาพที่ต้องการทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นภาพสะท้อนในดวงตาของมนุษย์ที่อยู่ในรูปแบบภาพ 2 มิติครับ เมื่อได้ภาพมาแล้วก็นำไปประมวลผลต่อด้วยเทคโนโลยี Neural Radiance Fields เพื่อให้ปัญญาประดิษฐ์ทำการสร้างภาพ3มิติที่มีความละเอียดปานกลางขึ้นมา ช่วยให้ทีมนักวิทยาศาสตร์คำนวณได้ว่าสิ่งที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของบุคคลในภาพนั้น อยู่ในตำแหน่งใดของตัวบุคคลครับ ยกตัวอย่างกระบวนการนี้ง่ายๆ จากหนึ่งในภาพตัวอย่างที่ทีมนักวิจัยนำมาใช้วิ่ง เป็นภาพจากมิวสิกวิดีโอเพลง Wrecking Ball ของนักร้องดัง Miley Cyrus ที่เมื่อซูมเข้าไปดูก็เหมือนกับว่าเธอกำลังมองไปที่แผงไฟสีขาว ซึ่งอาจเป็นไฟที่ใช้กันทั่วไปในสตูดิโอสำหรับถ่ายมิวสิกวิดีโอครับ ส่วนการนำเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ในอนาคต อาจจะสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการหาตัวคนร้าย ผ่านภาพสะท้อนของดวงตาของผู้ที่ถูกกระทำหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ครับ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนี้ยังต้องพัฒนาอีกไกลนะครับ เนื่องจากว่ามันยังมีข้อจำกัดก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถจำลองภาพสามมิติที่มีความละเอียดสูงได้ อีกทั้งเทคโนโลยีนี้อาจจะกลายเป็นดาบสองคม หากถูกมิจฉาชีพนำไปใช้เพื่อละเมิดความเป็นส่วนตัว จนทำให้เกิดความเสียหายตามมาครับ โดยในตอนนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาผลงานต่อไป เพื่อขยายขีดความสามารถในการจำลองภาพสามมิติของเทคโนโลยีดังกล่าว ให้มีความสมจริง มีความละเอียด และใช้ภาพที่มีความแม่นยำมากขึ้นในอนาคตครับ